สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตคู่ในปัจจุบัน คุณสาวๆ ก็ต้องเลือก และดูให้ดีๆว่าคู่ของคุณนั้นดีไหม และการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันในทุกๆวันนี้เป็นอย่างไร หากไม่ดีควรทำอย่างไร ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 ประเภทของผู้ชายที่ควรเลิกรานำเอามาให้คุณสาวๆ ได้ดูกัน หากเจอผู้ชายแบบที่จะบอกต่อไปนี้ ให้รีบถอยห่างได้เลยครับ ข้อที่ 1 ไม่วางแผนอนาคต คุณผู้หญิงกับการจะคบกับใครสักคน ก็คงจะต้องวาดฝันว่าอยากจะคบกันไปนานๆ บางคนคิดไกลถึงเรื่องแต่งงาน สร้างครอบครัว แต่ถ้าผู้ชายที่คุณคบอยู่ เป็นคนที่ไม่รู้จักวางแผนในอนาคต ใช้ชีวิตแบบอยู่ไปวันๆ ไม่มีการวางแผนเรื่องเงิน เรื่องความมั่นคงในชีวิต คุณจะไว้ใจให้เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อย่างไร ผู้ชายแบบนี้อย่าเสียเวลาคบต่อกันเลยครับ ข้อที่ 2 คบเพื่อหวังผลประโยชน์ อย่าเสียเวลาคบกับผู้ชายที่คบคุณเพียงเพื่อต้องการผลประโยชน์จากคุณ ไม่ว่าจะเรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ หรืออะไรก็ตาม คนแบบนี้คือคนเห็นแก่ตัว คิดหวังที่จะปลอกล่อ เขาอาจไม่เคยรักคุณจริงเลยก็ได้ แล้วคุณจะเสียเวลาคบต่อไปทำไมล่ะครับ ข้อที่ 3 ไม่ให้เกียรติผู้หญิง ผู้ชายที่มองว่าผู้หญิงเป็นเพียงเครื่องรองรับอารมณ์ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกอะไรมา คุณต้องเป็นที่ระบายตลอด ทั้งอารมณ์ทางเพศ อารมณ์โกรธ หรืออะไรก็ตามที่คุณไม่จำเป็นต้องทน ผู้ชายดีๆ เขาไม่ทำกับผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนรักแบบนี้หรอกครับ ข้อที่ 4 ไม่รู้จักพอ สำหรับคนที่ไม่รู้จักพอ ต่อให้คุณแสนดีขนาดไหน เขาก็พร้อมจะหักหลังคุณได้เสมอ โดยไม่แคร์ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกท้าทาย อยากสยบผู้ชายเจ้าชู้ แต่ระวังนะครับ จะทุกข์จนหาทางออกไม่เจอ รีบถอนตัวถอนใจออกมาก่อนที่จะสายเกินไปดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 4 ประเภทของผู้ชายที่ควรเลิกราจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาสำหรับผู้ชายบางประเภท เวลาก็ไม่ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นหรอกนะครับ อย่าไปคาดหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพื่อคุณมีแต่เสียเวลาเปล่า ถอยออกมาเถอะครับ เชื่อสิว่าคุณหาใหม่ได้ดีกว่านี้แน่นอนครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ